เป็นยังไงบ้างพี่ตั้งแต่ซื้อสระมาแล้วใช้งานกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีนะครับ
ดีดูแลยากไหม
ไม่ยากครับ
แล้ว ใช้น้ำใช้น้ำยาเคมีอะไรไหมส่วนใหญ่เขาแบบ
ผมไม่ได้ใช้อะไรนะ
ที่อื่นๆอะ
ไม่ได้ใช้อะไร
แล้วที่ร้านเราสอนให้แบบไม่ใช้น้ำยาเคมี
ไม่ใช้อะไรเลย
แล้วรู้สึกดีไหมพี่
ก็ดีนะ ถ้าเด็กมันเล่นชอบนะ
ครับ
แฟนผมก็เล่นอยู่
ให้ลูกลงแล้วเนาะ
ครับ
กี่เดือนละ
สามเดือนเอง
สามเดือนให้ลงแล้วนะน้องแพ้ไหม
ไม่แพ้นะ
เพราะเด็กบางคนเพราะนี่มันสระเกลือแต่ส่วนใหญ่สระเกลือเนี่ยจะไม่ค่อยแพ้กัน
ใช่ครับ ก็ไม่แพ้นะพี่
ก็คือเล่นได้ปกติ
ครับ
ไม่มีผื่นขึ้นเพราะว่าเวลาเด็กเล่นอ่ะ
ครับ ครับก็ผมเปิดเครื่องไว้รันเครื่องไว้ประมาณวันหนึ่งอ่ะพี่
ผื่น
ก่อนที่จะเปิดเล่นอ่ะ
ครับผม
ครับผม
นี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าทางร้านเนี่ย
ครับ
ให้เครื่องกรองกับน้ำประมาณห้าสิบคิวมาให้กับลูกค้า
ครับ
มันเลยทำให้กรองได้ใสเร็วปกติเขาจะให้แค่ตัวละผลิตชั่วโมงละห้ากรัมกันแต่เราให้สิบสองกรัมคือแบบ
ครับ อ๋อ
ตัวใหญ่ไปเลยจะได้ปรับน้ำใสๆกันเราไม่กักกัน
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเป็นไงพี่งานพวกงานระเบียงงานช่างอะไรพวกนี้ครับที่ทำกันมา
ก็ดีครับเรียบร้อยดีครับโอเคครับครับ
ดีนะ มีปัญหาตรงส่วนไหนบ้างไหม
ไม่มีครับ
มีอะไรบ้างติติชมเราไหมแบบอยากได้อะไรบ้างไหมแบบตั้งแต่ทำกันมา คิดว่าในใจอะในใจแบบเฮ้ยถ้าเกิดเรา
แล้วติอะไรอ่ะพี่พี่ก็บริการดีอยู่นะโทรไปก็ให้คำปรึกษาโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าคิดว่า ครับ พื้นที่ตรงนี้มันจะดู ไม่สวยนะมันจะทึบเลยนะ
ทึบทึบ ทึบทึบ ครับ
มันจะกลายเป็นของพี่นะพี่เป็นพื้นที่กว้างเดี๋ยวลองดูบ้านพี่เขาสวยขนาดไหน